อ่าวันที่เจ็ดขึ้นบันไดครับขึ้นบันไดมาแล้ว อู้ เอาเอาเอา นี่ขึ้นมาเองนะเนี่ยสองขั้นแล้วเนี่ยอย่าจับมันดิ
ไปแต่งเจ้าเฮาเฮา
เอาเอาเนี่ย
เฮาเหี้ยเนี่ย ฮะ
ไปเกยไปเกยสปกมัน โอ้ย อู้ อู้มันไม่ลงเอาอีตันไปเอาได้เด้เอาเอา เอา ไอ้เหี้ยว่ะเดี๋ยวอะไร เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ขึ้นไป
เฮาเฮา
เอาเอา เอาเท้าเมียก้อยคลิปมึง โธ่สาถ่าย ขึ้นไปดิ
เอาเอาเฮาเอาฮะ
ยอยอยอเอาเอาเอาแม่ ขึ้นขึ้นไป อะไร เอา เอา
ได้งาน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 สหนี่
มึงจะขึ้นไหมเนี่ย
งาน เฮาเฮาอันนี้ได้
เฮาอีง่าย เอาดิ
ง่ายง่าย
มาไปดูดังไม่เอาในหน้าดังขมูล มุนมุนอ่ะ นี่นี่นี่เฮ้ย มุนอ่ะง่าย
โดนยังมาเบเนี่ย
เอาอันนี้ นี่เจ็ดกันยาสองพันยี่สิบเอ็ด
อันดา
เอา นี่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 
ฮะได้ฮะได้ไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เออขึ้นเออระวังระวังขี้แตกลูก ขึ้นมาเออได้หนึ่งคันละโอ้โหอู้
อันก่อน
เดี๋ยว ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ
โอ้โถเอ้ยมันเดา
ฮ่าฮ่าฮ่าเน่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 ขมูนเน่
นี่หมุนนี่นี่นี่
ฮ่าฮ่า
เอา เอา เอา
เน่เน่เน่แปะเน่เน่
ฮึบโอ้โห
สอง
เออ จะได้แล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนอนกระดึบกระดึบ ฮึบ ฮึบ เอาลองจอยอะมึง ไอ้
เหี่ยว
ไอ้กระหิว
เย้ ชนะ
นี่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  ปล่อยไว้ที่เดิมให้มันขึ้นมาเอา ไม่ใช่ข้างล่างนี่ดิ เออกันนะเอาเอา โอ้ โอ้โย่วัง
อ่า อ่าเน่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 
ที่ดู
ฮะนี่ นี่สอนนี่
นี่นี่ใบนี่ใบ อืม
ฮะ
นี่เปิดบ้า
อุ่นนี่นี่เอาอะไรอ่ะฮะ
สอดสอดสียะโยกลูกนะ
ดูสินะ <laughs> กลัวอะไรอ่ะ ก็เนี่ย เอา เออ
นี่นี่ใบสอนนี่
นี่ใบนี่ เอา แต่เรา เอาอีกไง
ไล่เอายะตะหนู
เอาโน่นนู่นใบ
เอาเราเมาดิยะไม่กระแตงแตก
เอาเอาเจ้าใจมา
ฮะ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 
เฮ้ย เฮ้ย ยิก
ฮะฮะ ฮะ
ยะ เออแต่ก็อยู่เต้า
ฮะ
ยะ
อ่า
คือนั่นน่ะเจ้า
โอ้ได้กี่ขั้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่ใบแต่
สเปิร์มสเปิร์มไหลนี่
นี่ เอา เอาเอา
เพลงนี้
โอ้เจ้า
เจ้า
โอ้
เจ้า อากาศน่ายิงกระหุยเฮ้ยเจ้า
เจ้า นี่คือ
โอ้ย
อ้าวสุดท้ายแล้ว
โอ้เจ้าโอ้เจ้า
ฮึ
โอ้เจ้า
ห้าคนเดียว
มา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 ไอ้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 
บังคับให้ขึ้นบันไดเอง เฮ้ยเจ้าเอาเอาเอานิ่งเอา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 
เอาอยากได้
แปะนี่นี่ แปะนี่นี่ แต่บางแต่ขับลงนะอยากได้
โอ้โหโอ้โห
เอาอยากจู้เอา เอาคุย บุ แบนแก้วบอยเฮา
ตาแม่แก้ว
ฮ่า
อ้าวอ้าวโอ้
ฮ่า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 
เอา no ใบ no ใบ no ใบเอาเอา
ตีตีตีปกครั้ง
โอ้
ได้
ง่าย
แปดได้
เอาเลย
เยาว่ากูเหียบลึกเหียบลึก
โอ้
ไปขึ้น
อันดับไปเยี่ยวก่อนแค่นี้
ไอ้ลูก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 
ฮัลโหลเย่เย่เย่กระทะได้กระทะได้กันเนี่ย
เฮียเฮียเอาหลัง
โอ้ยเจ้า
เจ้า ปัดหู
ไอ้จอนบอกกูขึ้นมาทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเจ้า
ได้
เฮ้ยเจ้า
ตบมือ
จะได้มาจะได้จะได้จะได้
เป็นลูกสวรรค์
กินก็ไม่ได้กิน
อีเย่ยาบเก่งลิงอยู่อ่ะสวยเอาไปโบกเอา